เนี่ยคือ มันจะหลวมตัวนี้นะ แล้วก็ผมก็ไปเช็คสายตัวนี้ สายที่ตัว สาเหตุหลักของ ไฟ LED ที่เขาไว้ ถ่ายคลิปถ่ายอะไรเนี่ย จุดที่มันเสียง่ายที่สุดเนี่ยมันจะมีอยู่2จุดเนี่ยผมเช็คแล้วนะครับเมื่อกี้ นะครับ เช็คไล่สัญญาณจาก ตัวเสียบของแบตเตอรี่นะ หรือว่า ตัวเนี้ยตัวสัมผัสเนี่ย ผมเรียกอะไรไม่ถูกตัวเนี้ย ก็เสียบมาปุ๊บเนี่ย ไฟตัวนี้ก็จะมีปัญหาสัญญาณจะขาดนะ เนี่ย มันจะติดมั่งไม่ติดมั่งเนี่ย คือ มันจะหลวมตัวนี้นะ แล้วก็ผมก็ไปเช็คสายตัวนี้ สายที่ตัว กราวกับตัวไฟเนี่ย เช็คดูเมื่อกี้ พอใช้นานๆตัวขั้วตัวนี้มันจะหลวมนะ ขั้วตัวนี้สีดำนะสายสีดำจะหลวม พอหลวมผมก็บักกรีเนี้ยบักกรีใหม่ พอบักกรีปุ๊บเนี่ยสัญญาณตัวไฟก็มาสัญญาณเนี้ย พอสัญญาณตัวนี้มาปุ๊บเนี่ย ไฟตัวนี้นะครับ ก็ติดแล้วเริ่มแล้วคอยดูนะ เนี่ยเห็นไหมติดแล้วนะฮะติดแล้ว โอเค เนี่ย คือสาเหตุหลักนะฮะคืออย่าไปทิ้งก่อนนะ ไปถอดตัวที่ ตัวครอบหัวครอบเนี่ย แล้วก็มาบักกรีตัวมีใหม่ฮะถ้ามีเครื่องบักกรีนะ ถ้าไม่มีเครื่องบักกรีก็ไปจิ้มจิ้มเอามีดก็ได้ไปจิ้มจิ้มให้มัน เขาเรียกว่าอะไรนะให้มันจ้ำอะ จ้ำตัวนี้นะ แล้วก็ เหมือนกับว่าพอไฟตัวนี้ standby ติดเนี่ย ใช้งานได้นะตามปกตินะฮะ ตามนี้นะครับคือลองซ่อมดูนะ ยังไงถ้าเสียมันต้องทิ้งอยู่แล้ว ถ้า ซ่อมได้ถือว่ารอดนะ ไม่ต้องเสียเงิน แค่นี้นะครับ เห็นไหมไฟติดแล้ว นะครับ แค่เอาตัวนี้มาจ้ำไฟเนี่ย มากรีใหม่นะฮะเนี่ยสองสายเนี่ยมากรีใหม่ก็ติด โอเคครับตามนี้ครับติดแล้วครับเนี่ย ก็ลองดูไฟมันดับนะฮะเมื่อกี้ก็ น่าจะใช้นาน หรือว่าอาจจะเราหมุนไปหมุนมาแล้วก็ ไอตัวนี้ก็หลวมแล้วโอเค ตามนี้ครับ ช่วยติดตามผมด้วยครับ กับ konnonplay สวัสดีครับ